ในการเขียนวงรีแบบ Exit End จะมีความแตกต่างจากการเขียนวงรีแบบธรรมดาเล็กน้อย ไปที่คำสั่ง draw Ellipse Exit End คลิกที่ เอ อี หนึ่ง เอ อี สอง แล้วก็ D ไปที่คำสั่ง draw Ellipse Arc นี่จะเป็นการเขียนวงรีแบบมีด้านเปิด เอ อี หนึ่ง เอ อี สอง D เลื่อนเมาส์มาคลิกที่จุด S เพื่อกำหนดจุดเปิดจุดที่หนึ่ง เลื่อนเมาส์มาคลิกยังจุด E เพื่อกำหนดจุดเปิดจุดที่สอง ในการเขียนวงรีที่ทำระนาบกับงานไอโซเมตริก ก่อนอื่นเลื่อนเมาส์ลงมาที่คำสั่ง snap คลิกขวา ไปที่คำสั่ง setting เปลี่ยน rectangle ให้เป็น isometric กดปุ่มโอเค เพื่อยอมรับคำสั่ง จากนั้นเราจะ Control Crosshair หรือระนาบด้วยคำสั่ง เอฟ ห้า ตรวจสอบหรือทดลองการกด เอฟ ห้า จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปตามระนาบที่เราต้องการ เราจะทำการเขียนวงรีให้มีระนาบจาก center track ไปยังเส้นสองเส้นนี้ ไปที่คำสั่ง Ellipse พิมพ์ I เพื่อยอมรับค่า isometric I Enter จากนั้นคลิกขวาเพื่อเปิดโหมด Snap เลื่อนเมาส์ไปคลิกที่ Snap to Node กดปุ่ม เอฟ ห้า ทำซ้ำคำสั่งเดิม Ellipse I Enter เพื่อยอมรับค่า ไอ เอส โอ กดปุ่ม เอฟ ห้า Ellipse พิมพ์ค่า I เพื่อยอมรับค่า ไอ เอส โอ กดปุ่ม Enter เพียงเท่านี้เราก็จะได้วงรีที่มีการสร้างขึ้นในรูปแบบของงานไอโซเมตริก